สวัสดีครับ หมอปิงนะครับ อยู่ที่ Atier นะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับการผ่าตัดนะครับ ตา2ชั้นนะครับ หรือว่าที่เรียกว่า double eyelid surgery นะครับ ก็คือเป็นการผ่าตัดนะครับในการทำตา2ชั้นนะครับ เหมาะกับคนที่ไม่มีชั้นตา มีชั้นตาหลบใน มีชั้นตาเล็ก หรือต้องการปรับเปลี่ยนใบหน้า หรือว่าต้องการปรับเปลี่ยนชั้นตาให้มันดูชัดเจนมากยิ่งขึ้น หรือว่าแก้ปัญหาตาหลบใน แก้ปัญหากล้ามเนื้อตาอ่อนแรง หรือว่าตาโหล ก็สามารถทำได้ทั้งหมดนะครับ เป็นการปรับเปลี่ยนลุคของบริเวณดวงตาให้มันดูสดใสสว่างก็คมชัดมากยิ่งขึ้นนะครับ การผ่าตัดตาสองชั้นมีทั้งหมดหลายวิธีนะครับ 1 ขึ้นกับอายุ 2 ก็ขึ้นกับความต้องการของตัวคนไข้ด้วยว่าต้องการแบบไหน แล้วก็มีเรื่องของกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงร่วมด้วยไหม มีเรื่องของไขมันที่ด้านหัวตาด้านหางตาที่มันเกินต้องการจัดเรียงไขมันด้วยหรือเปล่า หรือว่ามีเรื่องของตาโหลเป็นเพราะ 1 ก็คือเบ้าตาที่มันใหญ่ หรือว่ามีไขมันบริเวณในตาที่มันหายไปนะครับทำให้ตามันดูโหลดูลึกดูมีอายุมากขึ้นนะครับแล้วก็ต้องพิจารณาเป็นรายๆไปนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วการทำชั้นตาก็นอกจากปัจจัยเหล่านี้แหละก็ขึ้นกับความต้องการของคนไข้ว่าต้องการชั้นตาเล็กชั้นตาใหญ่หรือว่าชั้นตาหลบในด้วยนะครับ ซึ่งเราก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการของคนไข้นะครับ หมอที่ผ่าตัดก็จะเป็นศัลยแพทย์พลาสติก ซึ่งเป็นศัลยแพทย์เฉพาะทางทั้งหมดนะครับ การผ่าตัดตาก็โดยคร่าวๆนะครับพูดได้คร่าวๆว่าจะมีทั้งหมด 2-3 วิธีนะครับหนึ่งก็คือทำเป็นตากรีดสั้น แผลก็จะค่อนข้างเล็กนะครับ อยู่ภายในชั้นตาทั้งหมดแทบไม่เห็นแผลเป็นเลยนะครับ ก็เหมาะกับคนที่หนังตาไม่ได้เกินมาก หรือว่าอาจจะเกินได้นิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันตัดหนังตาได้เล็กน้อย หรือว่าตาไม่ค่อยเกินเลย เหมาะกับคนที่อายุค่อนข้างน้อยนะครับ แล้วก็ตากรีดยาวก็จะเป็นเหมาะคนที่ค่อนข้างมีอายุมีหนังตาเกินนะครับทำให้หนังตามันดูห้อยลงมาด้านข้างทำให้หน้าตามันดูเศร้าดูมีอายุ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเก็บหนังตาส่วนเกินนะครับ มีการเก็บไขมันแล้วก็จัดเรียงไขมันนะครับให้เหมาะสมนะครับ ตัดไขมันส่วนเกินทิ้ง ไขมันที่เหลือก็เอามาจัดเรียงใหม่นะครับ เพื่อให้ดวงตามันดูสดใสแล้วก็สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับ แผลตากรีดสั้นก็จะอยู่ภายในชั้นตาทั้งหมด ตากรีดยาวก็อาจจะเลยออกมาด้านข้างนะครับ มีการกรีดให้มันดูสวยขึ้น ให้หางมันยกขึ้นนิดหน่อย ยังไงก็ขึ้นกับความต้องการของคนไข้ด้วยว่าต้องการให้มันเป็นประมาณไหน หรือว่ายกขึ้นประมาณไหนครับ ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้เล็กน้อยนะครับ ส่วนหลังการผ่าตัดมีการนัดตัดไหมนะครับ ประมาณ 7 วันนะครับ แผลก็จะเริ่มเข้าที่ประมาณสัก 1 เดือนนะครับ ชั้นตาจะเริ่มเข้าที่จริงๆประมาณสัก 3-6 เดือนนะครับยังไงก็ถ้ามีปัญหาหรือว่าอยากปรึกษานะครับเรื่องการทำตา2ชั้นนะครับ ก็สามารถทักเข้ามาได้ที่เพจนะครับ จะมีน้องคอยแนะนำแล้วก็ตอบคำถามนะครับ ที่เพจ Atier ได้เลยครับ